โอเด็ต70สวัสดีเจ้าโอเด็ต70เจ้า <coughs> ช่วงนี้ขับรถขับรางระมัดระวังตัวนะเจ้าเพราะว่าถ้าเราบอกไปจนเปิ้ลเปิ้ลก็มีโอกาสบรรจนเรื่องเฮาฉะนั้นแล้วมีสติในการขับรถระมัดระวังฝนฟ้าอากาศและก็ที่สำคัญนะเจ้า เคารพกฎจราจรตัวละกันนะเจ้าสำหรับกรณีของน้องเด่นนภานั้นโอเดตกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลนะเจ้าตอนนี้น้องอาการ โอเคแล้วนะเจ้าแต่ก็มีถลอกตามร่างกายนะเจ้าเพราะว่า สืบเนื่องมาจากน้องเด่นนภา ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนรถยนต์เฉี่ยวชนนะเจ้ามีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ หัวฟาดน้อยยิ่งบ่ได้เจ้าเนาะมีแผลถลอกปอกเปิกที่หน้าผากแล้วก็ หน้าผากตัวแล้วก็มีหัวเข่าสองข้าง แล้วก็ ที่เปิ้นคุณหมอให้นอนโรงพยาบาลนะเจ้าคือเปิ้น เอาน้องเดนไว้สังเกตอาการทางสมองนี่นะเจ้าเพราะว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์รถเครื่องกับรถยนต์ชนกันนะเจ้าแล้วก็มีปัญหาเรื่องฟัน เขี้ยวนะเจ้าหรือฟันของน้องเด่นนภาหักไปสองซี่เจ้าหักไปสองซี่ แต่ อาการอย่างอื่นบ่มีอย่างนะเจ้าอาการอย่างอื่นบ่มีอย่าง ก็มีการเอ็กซเรย์ไปแล้วบ่มีอย่างแตกหักนะเจ้าแล้วก็ มีเรื่องของ เอ็กซเรย์สมองนะเจ้า CT สแกนกำลังเข้า CT สแกนนะเจ้าเดี๋ยวโอเดสไปถึงโรงพยาบาลค่อยว่ากันกำนะเจ้าอัปเดตอากาศล่าสุดอยากจะบอกว่าขอบคุณกำลังใจจาก ทุกท่านเลยนะเจ้าที่เป็นห่วงเป็นใยตักโอเดสมาทางโซเชียลทุกโซเชียลบอกว่าจะเป็น TikTok Facebook เพจ Instagram YouTube นะเจ้าหลายๆช่องทางทั้งเบอร์มือถือคนสนิทกันตัวนะเจ้าน้องเด่นนภาอาการโอเคตอนนี้พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลนะเจ้าหรือว่าชื่อเดิมของโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลสยามราชนะเจ้าสบายใจกันได้นะเจ้า แล้วก็ส่วนของพี่สาว2000ที่ว่าหลายๆคนถามพี่สาว2000บอกค่อยสบายนะเจ้าแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วนะเจ้าที่หลายๆคนตักโอเดสบอกว่าพี่สาว2000ล้อโอเดสน้องต้นล้อบาหันออกเพจเลยคือช่วงก่อนพี่สาว2000เป็นหวัดนะเจ้าเป็นไข้หวัดบาดายนี่นะเจ้าตรวจอันนั้นสวงหูดังแล้วก็บาขึ้นนะเจ้าขีดเดียวตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วส่วนอาการของน้องเด่นนภาโอเดตกำลังจะขับรถไปเยี่ยมน้องเนี่ยนางสั่งนมเปรี้ยว ปี้น้องจางปากจางคอน้องจะกินนมเปรี้ยวนะเจ้าเดี๋ยวจะซื้อนมเปรี้ยวไปให้น้องเด่นนภาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลสำหรับ ไผ อยากจะให้กำลังใจเป็นข้อความนะเจ้า หรือจะส่งกำลังใจเป็นรูปอีโมจงโมจิคอมเมนต์มาใต้คลิปเดียวโอเดส ไปถึงห้องพักของน้องเด่นนภาที่โรงพยาบาล เชียงใหม่ฮอสพิทอล หนูจะเอาข้อความไปให้น้องดูนะเจ้า สภาพตะวานี้ตอนหนูไปตะวานี้น้องอู้ได้อยู่เนอะน้องอู้ได้น้องมีปัญหาอย่างนะเจ้า พูดได้รู้เรื่องเหตุการณ์เป็นยังไงน้องเล่าได้ให้ฟังรู้เรื่องหมดนะเจ้า เรื่องต่อไปก็อาจจะต้องซ่อมมอเตอร์ไซค์ตัวเองนะเจ้า เรื่องอย่างอื่นบ่มีหยัง มีเขี้ยวหลุ มีเขี้ยวหักสองซี่ เขี้ยวหักสองซี่ ถลอกแขนขา หน้าผากนะเจ้า จ๋ำน้อย แล้วก็มีหัวเข่าสองข้าง ตี้หันตะวานี่นะ หัวเข่าสองข้าง ถลอกปอกเปิกอี้นะเจ้า ก็เลยแซวน้องไปว่า เด่น วันหลังขับรถขับรางระมัดระวังตวยเน่อ ทุกคนเป๋นห่วงน้อง เฮาบ่ไปต๋ำเปิ้น เปิ้นก็มีโอกาสมาต๋ำเฮานะเจ้า แล้วก็ช่วงนี้ฝนฟ้าตวยอะเนาะ ฝนฟ้าตวย แล้วก็เวลาแม่เจ๊า หรือว่าแม่แลงอะ รถเยอะ รถนักนะเจ้า มันมีโอกาสเฉี่ยวชน มีโอกาสปั๊ดกั๋น มีโอกาสทำหื้อรถแสลบได้ ฉะนั้นขับรถขับรางก็ตั้งสติหื้อดีนะเจ้า สวมหมวกกันน็อก เมาไม่ขับ อะไรประมาณเนี้ย เคารพกฎจราจรนะเจ้า อ้าว สุดท้าย ทุกท่านเจ้า อยากจะฝากข้อความหยังถึงน้องเด่นนภานะเจ้า เดี๋ยวโอเด็ตก่ำลังจะเข้าไปหาน้องตี้โรงพยาบาล จะเอานมเปรี้ยวไปหื้อเด่นนภา ใครอยากฝากความคิดถึง อยากบอกหายไวๆ สู้ๆ นะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ แล้วโอเด็ตไปถึง จะเอาข้อความไปให้น้องเด่นนภาดูนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เด่นนภา โอเด็ต ปี้สาว 2000 น้องต้น หรือหลายๆ คนนะเจ้า เนาะ จะตั้งใจ๋พยายามผลิตผลงานกั๋นต่อไปนะเจ้า ช่วงนี้หื้อน้องเด่นพักยาวๆ ไปก่อนนะเจ้า หายดีค่อยเจอกั๋นอีกครั้งนึ่งนะเจ้า